สวัสดีครับพี่น้อง มามามา มื้อนี้ผมได้นี่ กุ้ง กุ้ง กุ้งพี่น้อง กุ้ง กุ้งลวก หมูสามชั้น แล้วก็ปูอัด เฮ็ดน้ำจิ้มพี่น้อง นี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเฮ็ดเอง ปั้นเอง บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะพี่น้อง พอดีเนี่ย ผมสิเอาราดเลย ผมสิราดเลยพี่น้อง ราด แล้วก็ผักก็มีนี่แหละ ผักไอ้หอมเต้ แตง มะระ มื้อนี้ได้มะระ มะระมาพี่น้อง ก็มีถั่วมาหยังพร้อม ราดเลยพี่น้อง ราดเลย น้ำจิ้มแซ่บๆ เลยพี่น้อง มามามาพี่น้อง มามา ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มา เฮ้ย นี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง มาครับ มามามา <coughs> มาเด้อพี่น้อง หาข้าวมากินนำกันพี่น้อง คือเก่าครับ เสียงคลื่นทะเลมันดังรบกวน จั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มามามาพี่น้อง ทางไกลทางไกล ตำเองพี่น้อง ตำเอง ตำไอ้เนี่ย เฮ็ดคือน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วพี่น้อง แต่กุ้งผมลวกให้มันสุก บ่สุกดอก เป็นมีเดียม มีเดียมพอ โอ้ ครับครับ สุดยอดพี่น้อง มะระขมลำ คือเก่าพี่น้อง <coughs> บ่มีหยังหลาย ง่ายๆ ผมมื้อนี้ น้ำกำลังขึ้นพี่น้อง <coughs> ต้มต้มอยู่ อันนี้เป็นหมูสไลด์แผ่นพี่น้อง แผ่นใหญ่ๆโอ้ๆเลย มาพี่น้องมา มีเสียงนกเสียงหยังคือเก่าพี่น้อง นกมาฮ้องให้ฟังทุกมื้อ พอแล้วพี่น้องเขา กุ้งนี่เนื้อหวานหวานพี่น้อง เนี่ย ลวกก็เป็นมีเดียมนะพี่น้อง เนื้อหวานหวาน น้ำจิ้มกับสุดยอด เป็นซีฟู้ดผมปั้นเองตำเองพี่น้องซ่อง <coughs> ตำพริกสด แต่ปูอัดนี่พอลวกนี่มันแตกพี่น้องเห็นบ่ บ่หมดซ้ำพี่น้อง <coughs> อิ่มแล้วผม เหลือหลายเติบอยู่ กุ้งเหลือสองสามตัว อิ่มเรียบร้อยแล้ว ได้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ได้หมูที่เขาสไลด์เป็นแผ่นแล้วพี่น้อง เนี่ย ที่เขามาเฮ็ดไอ้อิหยังก็หมูกระทอกระทะกินนะพี่น้องเนี่ย เอามาลวก กุ้งคือกันเนี่ย กุ้งก็มาปอกดีๆ แล้วก็ลวก ลวกแล้วก็มาตำน้ำพริก ตำไอ้น้ำพริกซีฟู้ดอะพี่น้อง ล่ะ ผักแกล้มหลายๆ ก็เข้าท่ากัน เป็นกับแกล้มก็ได้พี่น้อง เป็นกับแกล้ม เป็นกับข้าวก็ดีนี่ ตำแบบนี้ครับ มันสุกแล้วนะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามผมนำนะ อย่าลืมกดกระดิ่งพี่น้อง เพื่อเป็นให้กำลังใจผม แล้วก็ เวลาผมลงคลิปใหม่ๆ มันจะได้แจ้งเตือนให้พี่น้องได้รับรู้ จั่งใดมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง คอยติดตามคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้องเด้อ คำใดที่พูดจาที่บ่ดีบ่นั่นก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง อาจสิด้วยกิริยาวาจาบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง เทื่อก็อาจบ่ได้ตั้งใจพูด อาจสิพูดพลั้งเผลอไป มันเป็นการกินการนี่พี่น้อง เฮาบ่ได้นั่นว่ามันออกมาจากความเป็นจริง เฮาบ่ได้ปั้นแต่งว่าอาจสิมีเสียงดังแหน่ เสียงตุ๊บตับตุ๊บตับหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่า ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ไว้แค่นี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ